สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาทำการเปิดใช้งานตัว Search นะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ให้เรานะคะเปิด Joomla ขึ้นมานะคะ อันนี้เราจะเปิดในส่วนของผู้ดูแลระบบนะคะ หรือว่าส่วนของแอดมินนั่นเอง จากนั้นนะคะเราก็คลิกที่ตัว extension นะคะ แล้วก็เลือกตัวโมดูลนะคะ Search นะคะก็เป็นโมดูลหนึ่งโมดูลใน Joomla นะคะ ซึ่งเราสามารถเปิดแล้วก็ใช้งานได้เลยโดยอัตโนมัตินะคะ เมื่อเราเปิดในส่วนของโมดูลเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คลิกที่ New ค่ะ เมื่อเราคลิกที่ New ขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเลือกชนิดที่เราต้องการจะสร้างโมดูลนะคะ ก็คือให้เรา select ตัวโมดูล type นะคะ อันนี้เราก็จะเลือกเป็น Search นะคะก็คลิกที่ตัว Search นะคะ อันนี้ก็จะเป็นให้ใส่ชื่อของตัวโมดูลนะคะ อันนี้เดี๋ยวไม่ใส่คำว่าค้นหาแล้วกันนะคะ อ่า อันนี้เราจะให้โชว์ชื่อ title ก็ได้ไม่โชว์ก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ขอโชว์ไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็มาเลือกตำแหน่งของ position search นะคะ ก็เลือก template ที่เราใช้งานนะคะ แล้วก็เลือกตำแหน่งของตัว Search นะคะ อ่า เมื่อเลือกครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการ Save and Close ได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมีข้อความขึ้นแสดงบอกทุกๆครั้งนะคะ จากนั้นเราไปดูหน้าเว็บกันดีกว่าค่ะ อันนี้ให้ refresh มันหนึ่งครั้งนะคะ หรือว่าใครจะเปิดขึ้นมาใหม่ก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวปิดอันเก่าดีกว่าเนาะ แล้วก็เปิดอันใหม่ดีกว่า รอมาสักครู่หนึ่งนะคะ อ่ามาแล้วนะคะ กล่อง search เราก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราสามารถอย่างเช่นพิมพ์ สิ่งที่เราต้องการค้นหาไปได้เลย อันนี้ตึ้ง เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วกด enter นะคะ มันก็จะขึ้นมานะคะ นี่ค่ะก็อ่าอันไหนที่มันมีคำว่า เอ เอ ที่เรา search ขึ้นมา มันก็จะลงมาแสดงด้านล่างนี้นะคะ ให้เราเห็น อย่างถ้าใหม่พิมพ์คำว่า test นะคะ T E S T แล้วก็กด enter นะคะ ด้านล่างนะคะ มันก็จะแสดงแค่ตัวชื่อ น่าจะเป็นตัวชื่อบทความที่เขียนว่า test นี่นะคะ เดี๋ยวรอมันสักครู่หนึ่งนะคะ อ่า มันก็จะมีบทความที่เขียนว่า test test ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็คุมอยู่ อ๋อ เพราะว่าเมื่อกี้มันคาอยู่ที่ตัวที่เราค้นหาคำว่า เอ เอ นะคะ ถ้าเราไม่ search ตรงช่องบนเรามา search ตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ การเปิดใช้งานตัว search นะคะ หากตกบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ